ที่เป็นประเภทอื่นๆเทคนิคอื่นตาม
อันนี้เป็น Moto Zoom นะครับ
เรื่อยๆนะครับเพราะเราก็มีของเราอยู่นะฮะเพราะว่าเราเข้าใจทุกคนจริงๆนะครับกลับมาถึงที่เขาบอกว่าแต่ละคนรอกันอยู่นานมากนะครับผมก็รอ
มี test multitouch ได้ทั้งหมด น่าจะประมาณ 8จุดพอดีนิ้วไม่พอนะครับ นิ้วไม่พอ
ให้
9
9จุด
ไหนผมขอ ดูหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหนี่พกขึ้นมาเองโอ้โหใส่อยู่ในเสื้อได้ด้วยครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
นี่ผมกำลังจะรอ
แค่นี้ก็น่าจะพอละ
พิตตี้เอาขึ้นมาเมื่อสักครู่
ต่อไป
เครื่องเหมือนจะเล็กกว่านี้ยังจะต้องเอาขึ้นมานี่คือ
เปิด
มีอะไรบ้าง
ผมได้ไงครับเสื้อ
ทดสอบความลื่นไหมครับ
ผมอาจจะใหญ่
เป็นไงมั่ง
กระเป๋าก็เท่าๆกัน
หน้า home screen ลื่นพอใช้ได้
แล้วเครื่องนี้นะครับตัว iNote Lite นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คงจะบอกว่าจุดที่ดีที่สุดของเครื่องนี้นะครับทุกคนสามารถซื้อได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
เข้า Android Market นะครับ
ที่ราคาถูกที่สุดในปัจจุบัน
เดี๋ยวดู Wi-Fi
นะครับตัวนี้มันสามารถตัวนี้จะเป็นตัวระบบปฏิบัติเป็นระบบปฏิบัติการเป็น
ต่อ TOT Hotspot
Android
แต่ถ้าทางว่าเน็ตจะไม่ได้ต่อ
คุณน่าจะทราบอยู่แล้ว Android ที่นิยม Android เยอะนะครับข้อสองก็คือ
ไม่เป็นไรครับลองดูฟังก์ชันอื่นๆลองเกมกันสักนิดก็ได้ครับ
สามารถใช้ซิมการ์ดได้นะครับตัวซิมการ์ดมันเองเนี่ยสามารถที่จะสมมติเรามีเพื่อนเป็นแก๊งนะครับอยากจะเล่น
ประสิทธิภาพ NVIDIA Tegra 2
นะครับเราซิม 3G ใส่ในเครื่องนี้เครื่องนี้สามารถ turn around มาให้เพื่อนเราที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยสามารถใช้งาน
ถือว่าโหลดเร็วใช้ได้ครับ
นะครับ
ผมมีคนเล่นไปหลายด่าน
ก็เป็นเหมือนตัวส่ง Wi-Fi ออกไปด้วยใช่ครับใช่วันนี้ใช่ไหม
และที่แน่นอนก็คือตัว Android 2.2 เนี่ยจะรองรับแอปพลิเคชัน
ลองเข้าด่านแรกกันดูครับ ลื่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่า Android เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่เยอะมากในท้องตลาด
รวมถึงจุดดีของมันก็คือเกม 3D
มันก็น่าจะโอเคครับ
ครับอย่างเช่นเอาเกมที่ทุกคนเล่นกันอยู่แล้ว
ลื่นดีปกติ
Angry Bird ก็สามารถที่จะเล่นได้
ครับเดี๋ยวลองดูแอปพลิเคชัน
ครับ
offer ที่ถูกที่สุดตอนนี้ก็คืออยู่ที่
อื่นๆ
แกลเลอรี่
7,900 นะครับนี่เป็น offer ที่ถูกที่สุดมีแท็บเล็ต 3G นะครับต้องย้ำว่าแท็บเล็ต
ดูแกลเลอรี่นะครับ
ครับ
มีซิม
ไปดูนี้จะเห็นว่ามี thumbnail ข้างล่างนี่ให้เลือกด้วยนะครับ
เป็นดีลที่น่าสนใจมากๆนอกจากนี้
ว่าปัดไปปัดมานี่น่าจะลื่นใช้ได้
ผมแอบเห็นด้วยนะครับว่ามีกล้องอยู่บอกว่ามี Face Call ด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ Face Call นี่สามารถจะใช้ได้ไงและสามารถใช้ได้จริงๆหรือเปล่าหลายคนก็จะบอกว่ามันมีเรื่องของแบบ
อ้าว นี่ถือว่าโอเคนะครับ น่าจะพอใช้ได้
เราพูดถึงเราจะรู้สึกว่ามันเป็นอนาคตไปหรือเปล่าแล้ว 3G ของประเทศเราเนี่ยมันเร็วพอที่จะใช้ Face Call ได้หรือเปล่าครับ
ส่วนอื่นๆ
เบราว์เซอร์
Face Call นะครับ
ตัวเบราว์เซอร์นี้อันนี้เข้าไม่ได้นะ ครับ
Face Call เป็นบริการทางเซ็ต
ก็ตัว Wi-Fi ไม่มี
ที่เรายกระดับมาจากการให้บริการบนเครือข่าย 2G
ลองดู setting
นะครับปัจจุบันในเครือข่ายของบริษัทเราเนี่ยจะมีบริการที่ถ้าฟังดูแล้วอาจจะมีเคยได้ยินเคยได้ใช้ไหมครับ 1900 นะครับ 1900 เป็นบริการที่เราโทรเข้าไปแล้วก็มีเสียงตอบกลับมานะครับเป็นการที่
ครับกำลังหา setting อยู่ก็หาไม่เจอ
เราอาจจะมีบริการ
Setting อยู่ไหน
กีฬาบริการข้อมูลทางด้าน
ดูนี่มั้ง
โทรโขง
อ๋อ
ไม่มี
นะครับหรือบริการ
ก็ไม่มี
ต่างๆนะครับเข้าไปบนโลกของ
ที่อยู่ในออก
ข้างล่างวะ
2G แต่พอ 3G เรายกระดับการให้บริการจากการที่เป็นแค่เสียงนะครับตอนนี้เราพัฒนา
ไปดู about อะไร
บริการ เห็นภาพด้วย
ครับเดี๋ยว
สิ่งที่ดีคืออะไร
นี่เดี๋ยวขอ อนุญาตนะครับเพราะตอนนี้เรามีภาพอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ
3.0.1
นะครับเมื่อกี้เห็นเลยนี่คือสิ่งที่เราพูดอยู่ก็คือ
3.01 นะครับ
Face Call ใช่ไหมครับ
นี่ก็จะเป็น
Sound Screen
ตัว Face Call นะครับก็คือเป็นบริการที่ถ้ายกตัวอย่างง่ายสุดก็คือเราเวลาเราอยากจะดู
Brightness
หมอดูนะครับวันนี้เราไม่ต้องไปร้านประจำต้องไปห้างประจันต้องไปหลายๆที่เพราะเครื่องปิดนะครับ
SD card
นี่คือถ้าสมมติเราอยากจะดูหมอดูนะครับ
ลองดู storage
เราแค่จ่ายเข้าไปนะครับเราแค่โทรศัพท์เข้าไปนะครับเบอร์จำง่ายๆครับ
นี่ครับ
*288 ครับ283
รูปเดียว
ตัวนี้ตัว 32
เป็นตัว 32 กิกนะครับตัวนี้
agent ของเรานะครับ agent ครับพอให้ครับ นะครับก็โทรเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะ